อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เตสรณคมนานิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปนังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาณทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขเวนัสสายาปริตังพลูธมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายาปริตังพลูธมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายาปริตังพลูธมังคลัง
สมันตาจักวาเรสุอันตราคาชันโดเดวตา สัทธัมมังมุนิราสาสาสุนันตุสักขโมคาดัง สาเคกาเมจารุเปคิริสิกาลตาเทจันตาริเควิมาเน ทิเประเทจคาเมตลุวนาคาหาเนเคหาวันตุมิเกเต ภุมมาจยันโตเทวาชลทลวิสเมยคคันธาภนาคาม เททันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมภทันตาธัมมสวนการโรอายัมภทันตา ธัมมสวนการโร อายัมภทันตา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปิบุทังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญัง โทเมสรณังวรังเอ เตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหนตุสมนานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอ เตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสมนานาทิเมสรณังอัญญัง โคเมสรณังวรังเอ เตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสมนา โยจังคุมาโมหมลปะกะโทน วัมโบโทสุขโตเวโมโต มารัสสะปัสสะเวเนโมจยันโต ปาเปเสเขมันชนะตังวิเนยังบุทังวรันตังเสรสานามาเม โอทะโน นายากัญจาตังเตชะสะเตชะยะ เสธิหนโต สัพพันตรายาจาวินาสเมนโต โมตโชโยเวยาตัสสะสะทุ ทาเสเสโลกัสสะเวสุทิมังคังนิยานิโกธัมมันทารสะทาริสัตวะโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวารันตังเสรสนามามิ
โลหะ
ปะดารังอุปสัมปดาหังตังเตชะสะเตชยสิทธิหนโต สัมพันตรายาจวินาสเมนโต
สัน
ธัมมาเสนาสุขตานุโคโย โรกัสสะปะปุปะกิเลสเจตา